นิทานเรื่อง มอนสเตอร์ตัวขนฟู ผู้ไม่รู้ว่าตัวเองน่ารัก บทที่หนึ่ง มอนสเตอร์ที่ทุกคนหนี ในดินแดนแห่งต้นไม้หลากสี มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งชื่อว่า ปุกปุย ปุกปุยมีรูปร่างกลมๆ มีขนสีม่วงฟูฟ่องเหมือนเมฆยามค่ำคืน มีดวงตากลมโตสีเขียวสดใส และมีเขาเล็กๆโผล่มาจากหัวแค่สองข้าง เมื่อปุกปุยเดินไปที่ไหน กระรอกก็จะวิ่งหนี กระต่ายก็จะกระโดดซ่อน แม้แต่ผีเสื้อก็ยังบินไปในทิศทางอื่น ทุกคนคิดว่าปุกปุยน่ากลัว เพราะมันตัวใหญ่และมีขนที่สีม่วงแปลกๆ ปุกปุยจึงรู้สึกเศร้ามาก ทำไมไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับฉันเลยนะ ฉันแค่อยากเล่นด้วยเท่านั้นเอง ปุกปุยไม่รู้ว่าทำไมทุกคนถึงกลัวมัน มันจึงไปซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นเห็ดเรืองแสงแล้วร้องไห้ บทที่สอง ความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ วันหนึ่ง มีหนูน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าจิ๊บจ้อยกำลังเก็บผลเบอร์รี่อยู่ในป่า จิ๊บจ้อยเดินเพลินจนพลัดตกลงไปในหลุมเล็กๆ ที่มีกิ่งไม้บังอยู่ จิ๊บจ้อยบอกว่า ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในนี้ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ปุกปุยที่นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นเห็ดเรืองแสง ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ มันรีบวิ่งไปดูอย่างรวดเร็ว เมื่อจิ๊บจ้อยมองขึ้นไป เห็นหน้าตาที่ใหญ่โต และขนสีม่วงฟูฟ่องของปุกปุย มันก็ตกใจกลัวจนพูดไม่ออก ปุกปุยเห็นจิ๊บจ้อยกลัว มันจึงยื่นมือใหญ่ๆของมันลงไปในหลุมอย่างช้าๆและเบามือที่สุด แต่จิ๊บจ้อยกลับร้องไห้หนักกว่าเดิม เพราะคิดว่าปุกปุยจะมาทำร้าย บทที่สาม สัมผัสที่นุ่มนวล ปุกปุยจึงเปลี่ยนแผน มันค่อยๆใช้เขาเล็กๆของมันเกี่ยวกิ่งไม้ที่พาดอยู่บนหลุม แล้วดึงกิ่งไม้นั้นออกอย่างระมัดระวัง จากนั้นปุกปุยก็ใช้ขนที่ฟูฟ่องของมันเป็นเหมือนเบาะรอง ค่อยๆลดตัวลงไปใกล้ๆหลุม อย่ากลัวนะ ปุกปุยพูดเสียงเบาที่สุด ฉันแค่จะช่วยเธอ จิ๊บจ้อยมองเห็นดวงตาสีเขียวสดใสที่เต็มไปด้วยความเมตตาของปุกปุย และสัมผัสได้ถึงความนุ่มของขนสีม่วงที่อยู่ใกล้ๆ มันจึงรวบรวมความกล้าแล้วปีนขึ้นมาเกาะบนขนของปุกปุย ปุกปุยค่อยๆยกจิ๊บจ้อยออกจากหลุมอย่างอ่อนโยนที่สุด เมื่อจิ๊บจ้อยปลอดภัยแล้ว มันเงยหน้าขึ้นมองปุกปุย จิ๊บจ้อยบอกว่า ขอบคุณนะปุกปุย ฉันขอโทษที่ฉันกลัวเธอ ฉันไม่รู้เลยว่าขนของเธอนุ่มขนาดนี้ และเธอใจดีมาก จากนั้นจิ๊บจอยก็เอื้อมมือเล็กๆของมันไปกอดขาของปุกปุย ทันทีที่จิ๊บจอยกอดขาปุกปุย ขนสีม่วงของปุกปุยก็เรืองแสงสีชมพูอ่อนๆออกมา เพื่อนๆสัตว์ตัวอื่นที่แอบดูอยู่ด้านหลังต้นไม้ ต่างประหลาดใจ พวกเขาเห็นแล้วว่าปุกปุยไม่ได้น่ากลัวเลย แต่มันกลับอบอุ่นและอ่อนโยน ปุกปุยมีความสุขมากที่ในที่สุดก็มีเพื่อนที่ไม่กลัวมันแล้ว ปุกปุยได้เรียนรู้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่อยู่ในใจ และเพื่อนๆ ก็ได้เรียนรู้ว่าพวกเขาจะต้องทำความรู้จักใครสักคนก่อน ที่จะตัดสินว่าเขาน่ากลัวหรือไม่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ปุกปุยก็มีเพื่อนมากมาย และทุกคนต่างชอบมากอดขนที่ฟูฟ่อง และอบอุ่นของมอนสเตอร์ตัวขนฟูผู้แสนน่ารักตัวนี้ค่ะ ข้อคิด อย่าตัดสินคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่จงมองเข้าไปในจิตใจของพวกเขา เพราะคนที่มีหัวใจที่อ่อนโยนที่สุด อาจจะซ่อนอยู่ในรูปลักษณ์ที่เราไม่คุ้นเคยที่สุดค่ะ